Samsung Galaxy Book ตัวใหม่นะฮะ ก็ได้เปิดตัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณที่กำลังคิดว่าจะหาโน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะเป็นที่น่าสนใจกับคุณไหมนะครับ เราลองมาพิจารณากันนะครับ ลองมาดูในคลิปนี้เผื่อจะช่วยในการตัดสินใจของคุณครับ ต้องบอกเลยนะครับเรื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ 2 ค่ายดังๆแค่นั้นเองนะครับ ก็คือถ้าคุณที่ชอบ Apple แน่นอนมันก็ต้องไปทาง Macbook อะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณที่ไม่ได้ชอบ Apple หรือว่าถนัด Android นะครับ Samsung เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะไม่พอสมควรหรอกน่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของจอของเขาเนี่ยนะครับ อ่ะเขามีสเปคใหม่มีอะไรยังไงบ้างเราเข้ามาคุยกันในคลิปนี้แหละครับ Galaxy Book 3 Ultra นะครับ ตัวใหม่นี้ราคาก็แพงอยู่นะครับ เริ่มต้นที่จะเป็น US ดอลลาร์ก็ประมาณ 2,199 เหรียญนะครับOperating System นะครับ ก็เป็น Windows 11 Home นะครับ แล้วก็ส่วน Display นะฮะรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น 16 นิ้วนะครับ 3K นะครับ AMOLED นะครับ แล้วก็ส่วนตัว processor นะครับ ก็จะมี 2 รุ่นที่เลือก 2 แบบให้เลือกนะฮะ ก็คือเป็น Intel Core i7 กับ Intel Core i9 นะครับ กราฟิกนี่ก็จะมีให้เลือก 2 แบบเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น NVIDIA นะครับ GeForce 4050 กับ 4070 นะครับ ส่วน Memory นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 16 กิกนะครับ แล้วก็เป็น SSD card นะครับ 512 นะครับ ก็เถิบขึ้นมาเป็นจนกระทั่งถึง 32 กิก RAM นะครับ สูงสุดเป็น1 TB นะครับ SSD นะครับ Solid State Drive นะครับ แล้วก็ น้ำหนักนะฮะ ถือว่าเบาทีเดียวนะฮะ คือ 3.95 พาวนะครับ 3.95 พาวเป็นน้ำหนักที่ถือไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเร็วทีเดียวนะฮะ ใช้ Wi-Fi 6E นะครับ แล้วก็เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5.1 นะครับ ส่วนเรื่องของพอร์ตนะครับ พอร์ตนี่ก็จะมี HDMI 2 นะครับ ให้เลือก 1 พอร์ตนะครับ สามารถต่อออกมากับจอทีวีหรืออะไรก็ได้นะที่ใช้ สายเป็น HDMI นะครับ ส่วน Thunderbolt 4 นะฮะ ก็มี 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็มี USB A 3.2 นะครับ 1 พอร์ตนะครับ Micro SD นะครับ 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็มี Headphone นะครับ out แล้วก็เป็น Microphone in Combo อยู่ในตัวเดียวกันนะฮะ 1 รูให้เราใช้นะครับ ส่วนสีนะฮะจะมีสีเดียวนะฮะก็คือเป็นสีกาไฟนะครับรุ่นนี้ไม่มีทัชสกรีนนะครับแล้วก็ไม่มีปากกา support นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนลำโพงเนี่ยนะครับบอกมีลำโพง4ตัวรอบด้านเลยนะครับแล้วก็เหมือนมีซับวูเฟอร์เล็กๆด้วยมันก็ช่วยให้ฟังเสียงดีขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็เป็นแค่ โน้ตบุ๊กตัวเล็กๆนะฮะจะให้มันเสียงตุบตับเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ ก็ถือว่าเป็นเสียงที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวเล็กๆนะครับ คุณคิดว่ามันเหมาะกับการใช้งานของคุณไหมนะฮะโน้ตบุ๊กตัวนี้สเปคเป็นแบบนี้นะครับก็ถ้าถามผมนะผมว่ามันดีทีเดียวนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใช้งานของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะฮะแอปพลิเคชันโปรแกรมที่คุณใช้มันก็แตกต่างกันไป ความแรงของคอมพิวเตอร์ที่คุณต้องการเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้องานของคุณนะครับความจุอะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับเนื้องานของคุณเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่คุณจะเลือกซื้อ โน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งผมขอแนะนำว่านะครับถ้าถามผมนะผมจะต้องดูเนื้องานที่คุณทำก่อนว่าคุณทำงานอะไรคุณเอาไปใช้อะไรเอาไปแค่ดูหนังฟังเพลงหรือเปล่าหรือว่าเอาไปตัดต่อวิดีโอหรือว่าแอนิเมชัน 3D กราฟิกหรือว่า 4D หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้เยอะๆอะไรแบบนี้นะครับ คุณค่อยตัดสินใจในการเลือกนะฮะรุ่นที่มันแรงและเหมาะกับแอปพลิเคชันของคุณนะครับอย่าเพิ่งไปหลง กับความใหม่ความ อลังการอะไรของมันนะฮะดูงานคุณก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจว่าสเปคไหนที่มันเหมาะกับงานคุณนะฮะเวลาซื้อของมาจะได้ใช้ได้นานๆไม่ผิดหวังนะครับก็คุณมีความคิดยังไงนะครับกับ Book ตัวนี้นะฮะ Galaxy Book ตัวนี้นะครับก็ ฝากคอมเมนต์เข้ามานะฮะผมอยากจะทราบเหมือนกันว่าคุณคิดอะไรยังไงนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมฝาก Subscribe ด้วยนะครับก็จะมีเรื่องราวแบบนี้มาฝากคุณเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีข่าวสารมากมายนะครับแล้วก็ยังมีการสอนนะครับการถ่ายการตัดต่อวิดีโอด้วยผมมี playlist อยู่ใครที่ชอบเรื่องพวกนี้นะครับเข้าไปใน playlist ได้เลยนะฮะที่ช่องนี้นะครับ Buddy Creation วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.